นี่ฮะอันนี้เป็นประเด็น ที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับ แม้ว่าจะยกคำร้องครับของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ คนนี้เป็นอดีตสสครับเป็นอดีตบ้านใหญ่ของจังหวัดนครนายกจากพรรคประชาธิปัตย์ ที่ขอให้มีการไต่สวนครับกรณีการส่งตัวคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกไปพักรักษาตัวที่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจครับ ถึงแม้ว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะยกคำร้องอย่างที่ว่าครับ แต่นะครับก็ยังมีคำวินิจฉัยพ่วงท้ายต่อมาซึ่งมันกลายเป็นประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อความที่บอกว่าเมื่อความปรากฏต่อศาล ว่าอาจจะมีการบังคับตามคำพิพากษาที่ไม่เป็นไปตามหมายจำคุก เมื่อคดีถึงที่สุดของศาลนี้ ศาลย่อมมีอำนาจในการไต่สวน นี่ประเด็นนี้น่าสนใจอย่างยิ่งครับในเชิงข้อกฎหมาย ที่สำคัญครับ ยังมีคำสั่งตามที่เห็นสมควร ให้ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ อธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยนะครับ ว่าได้ดำเนินการบังคับโทษแก่ โทษจำคุกแก่จำเลย เป็นไปตามหมายจำคุก เมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่ครับ และยังให้ทั้งโจทก์และจำเลยนะครับแจ้งให้ศาลทราบพร้อมกับแสดงหลักฐานที่เกี่ยวข้องภายใน30วันนะครับนับตั้งแต่ได้รับทราบคำสั่งนี้ และศาลยังมีการนัดไต่สวนวันที่13มิถุนายน ปี68เนี่ยนะครับช่วงเวลา 9:30 น.นี่เป็นเรื่องเลยนะครับ เป็นเรื่องและกลายเป็นประเด็นร้อนที่คอการเมืองหันมาให้ความสนใจกับเรื่องนี้ เพราะคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะครับ ถ้าแปลให้เข้าใจแบบง่ายๆแบบชาวบ้าน ก็คือเมื่อศาลมีคำสั่งตัดสิน ลงโทษจำคุกคุณทักษิณครับในหลายคดีรวมกันรวมแล้ว8ปี และต่อมาแม้ว่าจะได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเหลือจำคุก1ปี แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยตัวคุณทักษิณยังไม่ได้ติดคุกอยู่ในเรือนจำจริงเลยแม้แต่วันเดียวครับ เพราะถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ 22 สิงหาคม 2566 ซึ่งเป็นวันที่คุณทักษิณนั้นเดินทางกลับประเทศไทย และถูกควบคุมตัวไปที่เรือนจำนะครับ ไปถึงแป๊บเดียวครับ อ้างว่าป่วยนะฮะต้องได้รับการส่งตัวไปรักษานอกเรือนจำครับ ก่อนเที่ยงคืนด้วยซ้ำไปนะครับ ไปรักษาตัวที่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจอย่างที่ทราบกัน แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นคนไข้ VIP ครับ นอนพักรักษาตัวอยู่ที่นั่นจนกระทั่งเข้าเกณฑ์พักโทษครับ ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ วันเริ่มต้นในการพักโทษ ได้รับการปล่อยตัวจากชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจกลับไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าครับ ด้วยสภาพที่ผู้คนโดยทั่วไปเห็นแล้วเนี่ยมันก็แทบไม่มีอะไรผิดปกติ นะฮะยกเว้นการใส่เฝือกนะฮะ คราวนี้มันกลายเป็นประเด็นที่นำไปสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์เพราะคนไม่เชื่อครับ คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าป่วยจริงเป็นเรื่องการป่วยทิพย์ หรืออย่างน้อยที่สุดไม่ได้ป่วยตลอดเวลาจนไม่สามารถที่จะส่งกลับไปรับโทษที่เรือนจำได้นะครับมันไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะว่าได้รับการช่วยเหลือจากหลายฝ่ายครับ ตั้งแต่ฝ่ายการเมืองเราได้เห็นแกนนำรัฐบาลบางคนออกโรงมาตอกย้ำ บอกว่าป่วยจริงป่วยหลายโรค แม้แต่เส้นเอ็นก็ป่วยยุ่ยแล้วครับ ต้องอยู่ใกล้แพทย์ครับห่างแพทย์ไม่ได้ครับ ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่เรือนจำก็ดีอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ดีหรือแม้แต่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง นี่ออกโรงมาอธิบายแต่ละครั้งเนี่ยนะครับเหมือนกันเลยครับ จนกระทั่งผู้คนโดยทั่วไปท่องจำได้แล้วครับ ก็คือทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนและกฎหมายครับ แต่ว่าในมุมของประชาชนอีกส่วนหนึ่ง มองต่างมุมออกไปครับ บอกว่านี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจนแม้แต่ในระดับนักโทษหรือแม้แต่การเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย ที่สำคัญเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นกระบวนการยุติธรรมของไทยมีปัญหาจริงๆครับ เพราะถึงแม้ว่าจะมีอีกฝ่ายหนึ่งหลายกลุ่มครับมีความเคลื่อนไหวเรียกร้องนะครับ มีการยื่นเรื่องให้มีการดำเนินการเรื่องนี้สร้างความจริงให้กระจ่างผ่านหลากหลายช่องทางครับไปกรรมาธิการของสภาก็มีครับ ไปที่แพทยสภาก็มีครับไปที่กรรมการสิทธิมนุษยชนหรือว่ากสม.ก็มีครับ แต่สุดท้ายปรากฏว่ามันกลายเป็นเจอทางตันไปต่อไม่ได้ครับ มีหนำซ้ำที่หนักกว่านั้นครับคนที่อยู่ในคิวจะโดนแทนเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าเจ้าหน้าที่เป็นคุณหมอของโรงพยาบาลราชทัณฑ์และเป็นคุณหมอของโรงพยาบาลตำรวจครับ มันไปไม่ถึงคุณทักษิณครับ นะฮะเพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อวันก่อนมันจึงกลายเป็นการจุดพลุเรื่องนี้ให้กลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เกิดขึ้นครับ นักวิชาการหรือว่ากูรูผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะหลากหลายมากนะครับ คนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือรองศาสตราจารย์โอฬารถิ่นบางเตียวครับ นี่เป็นนักวิชาการจากคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยบูรพาครับ อาจารย์บอกว่าสิ่งที่เป็นประเด็นน่าสนใจก็คือในสองมิติสำคัญครับ มิติแรกคืออะไร มิติแรกก็คือท่ามกลางสถานการณ์การเมืองแบบสามขั้วณปัจจุบันครับ สิ่งที่สะท้อนออกมาก็คือว่ากลุ่มอำนาจเก่าเริ่มที่จะไม่ไว้วางใจคุณทักษิณครับ หลังจากที่ผลงานก็ดีครับ เป้าหมายสิ่งที่คาดหวังก็ดีครับมันไม่ได้บรรลุเป้าไม่เป็นไปตามอย่างที่คาดการเอาไว้ครับ ตรงกันข้ามกับลดต่ำลงครับสำหรับคะแนนนิยม ตรงกันข้ามกับพรรคประชาชนครับ ได้รับเสียงสนับสนุนได้รับคะแนนนิยมในภาพกว้างเพิ่มขึ้นครับเป็นการสวนทางกันชัดเจนครับ มันจึงนำไปสู่ความหวาดระแวงเกรงว่าจะมีการข้ามขั้วไปจับมือกับพรรคประชาชนเพื่อเดินหน้าต่อหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่พยายามในการที่จะไปพันธนาการคุณทักษิณเอาไว้ครับ เพราะถ้าหากว่าปล่อยให้หลุดออกไปง่ายๆนะครับ ฝ่ายที่จะตกที่นั่งลำบากมันจะกลายเป็นกลุ่มอำนาจเก่านะครับ แต่ว่ากลเกมแบบนี้ครับมีหรืออีกฝ่ายซึ่งช่ำชองทางการเมืองอย่างยิ่งจะมองไม่ออกครับ เพราะฉะนั้นครับหลายครั้งที่เราได้เห็นหลายครั้งหลายกรณีที่อีกฝ่ายหนึ่งถูกต้อนเข้ามุมอับ เราก็มักจะเห็นคุณทักษิณครับ ออกมาปล่อยของ ออกมาวิพากษ์ออกมาฟาดฟันใส่พรรคประชาชน ขณะที่พรรคประชาชนก็จะออกมาตอบโต้กลับคืนใส่คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเช่นกันครับ เอากันตั้งแต่ยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณบอกว่ากลับไปถามคนที่ก่อตั้งพรรคหรือยัง ยอมหรือเปล่า หรือล่าสุดเนี่ยก็คือการออกมาเปิดวิวาทะกำเมืองครับระหว่างหนุ่มสึ่งตึงกับเท่าวอกนะครับ กลายเป็นประเด็นร้อนกลายเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกจับจ้องกันในช่วงที่ผ่านมานะครับ นี่มันเป็นการส่งสัญญาณ แสดงให้เห็นนะครับว่า ขั้วอำนาจเก่ายังมีความจำเป็นต้องใช้บริการและพึ่งพาทั้งคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยในการที่จะสกัดกั้นการเติบโตของพลพรรคค่ายสีส้มครับ อันนี้เป็นมิติแรกครับที่อาจารย์โอฬารมอง มิติที่สองอันนี้ก็น่าสนใจครับ นะฮะกรณีชั้น14เนี่ยนะครับ มันนำไปสู่การเกิดวิกฤตศรัทธาอย่างรุนแรงครับอย่างที่ไม่เคยมีปรากฏมาก่อนในรอบ100 ปีของกระบวนการยุติธรรมไทย เพราะฉะนั้นครับจึงมีความพยายามและต้องการที่จะสะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยนั้นยังสามารถเป็นที่พึ่งพาของผู้คนได้อยู่นะครับ เราลองไปฟังซุ้มเสียงของอาจารย์โอฬารในช่วงนี้ดูกันสั้นๆนะครับ
ในมิติที่สองเนี่ยเขาต้องพยายามฟื้นศรัทธาและนะครับกอบกู้วิกฤตความยุติธรรม เขาก็เลยต้องทำให้เรื่องนี้นะครับต้องกลับนำมาพิจารณาใหม่ ภายใต้ขอบเขตนะอำนาจหน้าที่ของศาล
ครับ
เพื่อที่จะกอบกู้ให้เห็นนะครับว่า ตัวของกระบวนการยุติธรรมนั้นยังเชื่อถือได้แต่แน่นอนนะไม่ว่าจะกอบกู้ยังไงในมิติทางการเมืองก็จะมองว่านะพอสภาพการเมืองเป็นแบบนี้อำนาจรัฐนะฮะมันอยู่เหนือกระบวนการยุติธรรมแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้มีอำนาจตัวจริงนั้นจะให้ออกรูปใดอย่างไรครับ
ครับนี่ฮะนี่เป็นความเห็นส่วนหนึ่งของอาจารย์โอฬาร ที่สำคัญที่สุดก็นี่คือสิ่งที่จะสะท้อนและจะพิสูจน์นะครับ เป็นการทั้งพิสูจน์และเป็นการยืนยันครับว่าอำนาจตุลาการซึ่งเป็นหนึ่งในสามอำนาจอธิปไตยครับ มีความเป็นอิสระครับ ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของอำนาจอื่นไม่ว่าจะเป็นทางการหรือไม่เป็นทางการก็ตามที และยังยืนยันครับว่าจะเป็นนกลไกในการที่จะเอื้ออำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนได้ เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่เราจะเห็นนับจากนี้ไปในระหว่างนี้ครับ การเมืองของแต่ละขั้วก็จะต้องวาง positioning คือวางจุดยืนของตัวเองเอาไว้ในจุดที่ควรที่จะวาง นอกเหนือจากการเตรียมพร้อมสำหรับการกำหนดยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนนะครับ ด้านหนึ่งก็เพื่อที่จะรักษาดุลอำนาจนะฮะไม่ให้เพลี่ยงพล้ำหรือตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ขณะเดียวกันในอีกด้านหนึ่งก็ต้องแสดงออกให้เห็นนะครับถึงศักยภาพและความสำคัญ เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งได้ตระหนักครับ นะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับ เพราะตอนนี้มันอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เรียกว่าตอนนี้ศาลจัดเองแล้วครับ ศาลเข้ามารับเรื่องนี้เพื่อที่จะดำเนินการต่อ เพราะฉะนั้นกรณีของปมชั้น14นะครับ ช่วงเวลานับจากนี้เนี่ยอย่างน้อย2ขั้ว2ฝ่าย นะฮะจะต้องเตรียมพร้อมเป็นหลักในการที่จะรับมือวันที่ศาลนัดฟังคำสั่งวันที่13มิถุนายนระหว่างนี้อาจจะต้องมีการตระเตรียมข้อมูลเตรียมความพร้อมขั้วหนึ่งก็อาจจะมีการส่งรายละเอียดชี้แจงไปนะครับนะฮะส่วนการขยับขับเคลื่อนอย่างอื่นก็คงจะต้องลดน้อยถอยลงครับ ต้องระมัดระวังครับ ต้องไม่ทำอะไรฉงชางต้องไม่ทำอะไรผีผาม อะไรที่หมั่นไส้หรือล้ำเส้นครับก็จะต้องระมัดระวังเพิ่มดีกรีมากขึ้นนะครับ รอทุกอย่างครับผ่านวันที่13มิถุนายนไปเราจะพอมองเห็นภาพมองเห็นเข้าลางที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นช่วงนี้การขยับขับเคลื่อนจะมีน้อย แม้ว่าจะมีศึกเลือกตั้งท้องถิ่นในวันที่11พฤษภาคมมาขั้นกลางก็ตามทีแต่ว่าถ้าใครขยับจนเกินไปจะกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันทีครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ